ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีรายการของเราก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์มากมายโดยจะแบ่งเป็น2ช่วงครับก็คือจะเป็นช่วงรถเขาเราขับอันนี้คือเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรีวิวรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจหรือว่ารถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่และช่วงแรกของรายการของเราเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์โดยการอัปเดตข่าวสารต่างๆว่าค่ายรถยนต์ต่างๆเขามีความเคลื่อนไหวอย่างไรหรือว่าได้จัดกิจกรรมอะไรไว้บ้างก่อนที่เราจะไปตามช่วงรถเขาเราขับก็แน่นอนเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์กันก่อนเลยครับ
มาสด้าประกาศผลักดันวงการฟุตบอลไทยสู่ความยั่งยืน ให้การสนับสนุนสโมสรนครราชสีมา มาสด้า FC ต่อเนื่องเป็นปีที่ 13 พร้อมร่วมงานเปิดตัวสโมสร นักกีฬา ผู้สนับสนุน และชุดแข่งขันในฤดูกาล 2025-2026 ภายใต้ธีม สวาทแคทรีบอร์นเริ่มลุยใหม่ ตั้งเป้าคว้าอันดับดีที่สุดพร้อมคว้าชัยชนะส่งความสุขคืนสู่แฟนบอลทั่วประเทศและชาวโคราช ภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ผู้บริหารสโมสร ผู้สนับสนุนและแฟนคลับ เข้าร่วมงานกันอย่างหนาแน่น ภายใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคึกคัก Mercedes-Benz ประเทศไทยประเดิมจัดงาน Class of Its Own The New CLA Designer Talk สร้างปรากฏการณ์ในรอบ 20 ปี โดยการดึงตัว Dennis Bring ดีไซเนอร์ระดับโลกจาก Mercedes-Benz Design มาร่วมเผยแรงบันดาลใจและแนวคิดการออกแบบรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% เจเนเรชันล่าสุด The New CLA ก่อนที่จะนำรุ่น CLA 250+ with EQ Technology มาจัดแสดงในประเทศไทยครั้งแรกที่งาน Motor Expo 2025 ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญของ Mercedes-Benz ประเทศไทยในการนำเสนอรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ที่ตอบโจทย์ในทุกมิติ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ปลุกตำนานรถสปอร์ตพันแรงแห่ง GR Series ด้วยการแนะนำ Toyota GR Supra Track Edition ที่จะเป็น GR Supra โฉมสุดท้ายประจำเจเนเรชันที่ 5 ในประเทศไทย จากฝีมือการพัฒนาโดย Toyota Gazoo Racing ผ่านการปรับแต่งเพื่อเสริมโครงสร้างตัวถังรถยนต์ และช่วงล่างใหม่ให้แข็งแรงทรงพลังยิ่งขึ้น ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาด 3.0 ลิตรแบบ 6 สูบเรียง เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ กำลังสูงสุด 387 แรงม้า พร้อมแนะนำสีพิเศษกับสีดำ Metal Black โดยจะเปิดรับจองผ่าน GR Garage ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Toyota GR Performance อย่างเป็นทางการทั้ง 6 แห่งทั่วประเทศ ด้วยจำนวนจำกัดในราคาจำหน่าย 5,749,000 บาท บริษัทเอเชียนฮอนด้ามอเตอร์จำกัด บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด และบริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ประกาศเปิดตัว The M.O.V.E by Honda ศูนย์สร้างประสบการณ์เสมือนจริงแห่งแรกของแบรนด์ใจกลางกรุงเทพอย่างเป็นทางการ โดยเป็นการจัดแสดงเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่หลากหลาย จัดแสดงเทคโนโลยีทั้งรถจักรยานยนต์ รถยนต์ และเทคโนโลยีการเคลื่อนที่ที่หมุนเวียนมาให้ชม และยังเป็นพื้นที่แห่งการถ่ายทอดจิตวิญญาณของ Global Brand สโลแกน The Power of Dreams How We Move You สะท้อนเจตนารมณ์ของ Honda ที่ยึดมั่นว่าการเดินทางไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่คือการสร้างความผูกพันที่มีคุณค่า ก้าวสู่ความยั่งยืน และมอบประสบการณ์ที่เติมเต็มความหมายให้กับชีวิต ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2569 ณ M Glass ชั้น G ศูนย์การค้า M Sphere BYD ประเทศไทยและ Rewe Automotive เปิดตัว Seal 5 DM-i Super Hybrid รถยนต์กลุ่มซีดานขนาดกลาง มาพร้อมขุมพลังเทคโนโลยี DM-i Super Hybrid แบบ Plug-in Hybrid เป็นครั้งแรกของไทย โดยระบบ BYD Blade Battery เอกสิทธิ์ของ BYD เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร Atkinson Circle ให้กำลังสูงสุด 97 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 122 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลือง 26 กิโลเมตรต่อลิตร ครบครันด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก รวมถึงอุปกรณ์ความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ ทั้งนี้ Seal 5 DM-i Super Hybrid จะมี 2 ทางเลือกคือ รุ่น Standard วิ่งไกล 80 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และรุ่นพรีเมียม วิ่งไกล 120 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ซึ่งการเปิดตัวในครั้งนี้จะเริ่มจำหน่ายเฉพาะรุ่นพรีเมียม กับราคาพิเศษช่วงแนะนำที่ 699,900 บาท จากราคาปกติ 769,900 บาท จนถึง 30 กันยายนนี้ พร้อมส่งมอบรถยนต์ได้ทันที GWM Thailand ประกาศความสำเร็จอย่างแข็งแกร่งในช่วง 7 เดือนแรกของปี 2568 ด้วยยอดขายรวมสูงถึง 8,804 คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี 2567 ที่มียอดขายอยู่ที่ 4,490 คัน คิดเป็นอัตราการเติบโตสูงถึง 96% โดยยอดขายของ GWM ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวมาจากกลุ่ม Aura ทั้ง Ora Good Cat และ Aura 07 ที่ 4,218 คัน กลุ่ม GWM Tank 3,473 คัน และกลุ่ม GWM Haval 1,103 คัน สำหรับ GWM Tank 300 ดีเซล ได้รับการตอบรับที่ล้นหลามจากลูกค้าชาวไทย ทำสถิติยอดขายสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนกรกฎาคมที่ 1,028 คัน สร้างกระแส Tank Fever ในกลุ่มเป้าหมายที่ทันสมัยและรักการผจญภัย และกลายมาเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งใน segment SUVC และ PPV
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม D-Max ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทอง2สลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 22 รางวัลรวม 198 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.99% 1 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคมนี้
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda BT 50 ใหม่
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ พิเศษเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท ถึง 31 สิงหาคมนี้
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
I take the road less traveled. Yeah, I choose my battles. This is the moment. This is the moment. This is the
New Honda HR-V eHEV. Life always progresses.
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม D-Max ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทอง2สลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 22 รางวัลรวม 198 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.99% 1 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคมนี้
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda CX-5 ใหม่
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force HEV.
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 และ 3.0 DDI Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะซื้อ BYD Seal 5 คันนี้คือคันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะ คือถ้าเราพูดถึง BYD อะเราจะคุ้นเคยกับการที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ คันนี้คือจะเป็น Plug-in Hybrid แปลว่านะครับ มันจะมีตัวเครื่องยนต์ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองครับ แต่ว่าคันนี้จะมีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ถ้าเราพละกำลังรวมกันจะอยู่ที่ 160 กิโลวัตต์ และแรงบิดจะอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร ขนาดของแบตเตอรี่จะเป็นขนาด 18.3 กิโลวัตต์อาวและคันนี้สามารถชาร์จแบบ AC Type 2 ได้ด้วยให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ ส่วนน้ำมันอันนี้จะใช้เป็นแบบแก๊สโซฮอล์นะ รองรับทั้ง 91 95 แล้วก็ E20 แต่จุดที่สำคัญของคันนี้คือการที่เป็น Plug-in Hybrid แปลว่าคุณสามารถเลือกกับการขับขี่ที่จะเป็นแบบ EV หรือว่าไฟฟ้า 100% ได้ หรือว่าในขณะเดียวกันนะครับ เราจะทำงานควบคู่กันก็ได้ อย่างเช่นเอามอเตอร์กับตัวเครื่องยนต์ทำงานคู่คุณไปตามสภาพการขับขี่ของเรา แต่สมมติถ้าเราอยากจะใช้เป็นแบบ EV ล้วนๆเลย 100% นะครับ คันนี้สามารถวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC แต่เอาตามตรงเลยจากที่ผมลองมาซึ่งค่อนข้างประทับใจอ่ะ คือถ้าเราขับแบบชิลๆไม่ได้kick down ไม่ได้เร่งแซงอะไรหนักขนาดนั้นอ่ะ เอาตามตรงนะ 100 กิโลเมตร ได้แบบสบายๆเลยนะ ผมว่านะกับการขับ EV นะ อันนี้ถือว่าโอเคเลย แต่ถ้าแบตเตอรี่ของเราอ่ะมันเหลือไฟน้อยอ่ะเราก็สามารถเซตเป็นโหมด HEV หรือว่า Hybrid ได้ก็คือเอาเครื่องยนต์เนี่ยมาช่วย support ตัวมอเตอร์ในการทำงานจะได้ไม่หนักตัวมอเตอร์กับแบตเตอรี่อย่างเดียว ซึ่งมันก็จะทำให้เราขับขี่ได้ระยะได้ไกลขึ้นนั่นเอง ซึ่งทาง BYD แจ้งมาว่าถ้าเราเอาตัวมอเตอร์กับตัวเครื่องยนต์เนี่ยรวมกันในแง่ของระยะที่สามารถวิ่งได้แล้วอ่ะ ระยะรวมๆมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 กิโลเมตรเลย แต่ถ้าเป็นการขับขี่ของคันนี้ผมบอกได้เลยว่าผมชอบนะ คือการขับขี่อ่ะ การเร่งมันมีความ smooth มันมีความเนียนมาก เวลาเราเร่งอ่ะคือแบบมันไปได้ต่อเนื่องเลย มันไม่ได้รู้สึกว่ามันมีจังหวะชะงัก หรือว่ามันมีจังหวะที่แบบมันกระตุกอ่ะ เพราะว่าหลักๆเลยถึงแม้มันจะเป็นไฮบริดแต่อย่างที่ผมบอกไว้คือการทำงานอ่ะมันจะเป็น feeling รถยนต์ไฟฟ้าเป็นหลัก สมมติถ้าเราเหยียบแบบ kick down หนักๆ ใช้ความเร็วสูงๆ ถ้าเราอยู่ในโหมดไฮบริดอ่ะก็คือตัวเครื่องยนต์ แล้วก็ตัวมอเตอร์มันจะทำงานควบคู่กันไปตามจังหวะของมันอันนี้คือมันจะเป็นแบบ auto เลย แต่สมมุติถ้าเราขับแบบเรื่อยๆ เลี้ยงความเร็วไม่ได้ขับเร็วหรือว่าแรงอะไรถึงขนาดนั้น การที่เราอยู่ในโหมดไฮบริดมันจะโฟกัสอยู่ในโหมด EV หรือว่าเป็นการขับขี่ไฟฟ้าเป็นหลัก ส่วนความแรงอ่ะคันนี้ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับกลางนะ คือสมมติถ้าคุณเปรียบเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่นๆอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะ BYD Seal อ่ะอันนั้นอ่ะคือมันแรง มันแรงจนแบบบางทีมัน แรงเกินไปแรงเกินความจำเป็นบางทีมันเอาไม่อยู่ด้วยซ้ำไปแต่สำหรับคันนี้ผมว่ามันแรงกำลังดีผมว่ามันใช้ได้เลยนะคือภาพโดยรวมถ้าคุณพูดถึงการเร่งอ่ะอันเนี้ยใช้ได้แต่จุดหนึ่งที่ผมชอบอ่ะคือความ firm อ่ะหรือว่าความ strong ความแกร่งอ่ะคือพอมาขับอ่ะคือมันสัมผัสได้เลยถึงความแบบ ความหนึบหรือว่าความถึกของช่วงล่างโดยเฉพาะโครงของเขาอ่ะมันถือว่าเอ้ยมันสัมผัสได้แล้วมันรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะมันจะล้อกับในเรื่องของช่วงล่างแล้วก็การเกาะถนนนะผมว่าคันนี้เกาะถนนได้ firm อยู่เหมือนกันนะไม่ได้รู้สึกว่าลอยเลยถึงแม้ขับอยู่ในความเร็วสูงก็ตาม แต่ว่าเวลาเข้าโค้งอ่ะมันไม่ได้ firm แบบถึงจุดๆนั้นแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วอ่ะมันยังถือว่าโอเคอยู่พวงมาลัยก็เช่นเดียวกันผมรู้สึกว่ามัน firm และมันกระชับในการขับขี่คือน้ำหนักอ่ะมันไม่ได้เบาแต่มันก็ไม่ได้หนักมันอยู่ระดับกลางแต่ผมว่าในการขับขี่สไตล์รถทรงแบบนี้อ่ะหรือว่า character รถแบบเนี้ยผมว่ามันตอบโจทย์นะผมว่า handling การควบคุมของคันนี้ใช้ได้เลยมันรู้สึกว่าขับแล้วแบบหรือว่าควบคุมแล้วอ่ะรู้สึกมั่นใจประมาณหนึ่งเลยถือว่าใช้ได้เหมือนกันคือภาพโดยรวมมาเป็นรถที่ขับดีเลยนะประทับใจอยู่เหมือนกันนะของ BYD Seal 5 คันนี้คือมันมีลูกเล่นหรือว่ากิมมิคได้หลากหลายรูปแบบตามสไตล์หรือว่า character การขับขี่ของเราเพื่อให้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานไม่ว่าจะแบบเอ้ยเราจะขับไฟฟ้าล้วนก็ได้หรือว่าเอ้ยเราจะแบบเป็น parallel ขับมอเตอร์เน้นมอเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์ควบคู่กันไปอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันและก็ประสิทธิภาพในการขับขี่การใช้งานโดยรวมคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมรถที่ผมรีวิวไปชอบหรือไม่ชอบสามารถคอมเมนต์ไปได้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะดูรถคันอื่นๆที่ผมรีวิวไว้เราก็มีหลากหลายช่องทางและหลากหลายรุ่นมากมายที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามได้โดยเฉพาะเข้าไปที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์นะครับและเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night สวัสดีครับ